สุขสันต์วันครบรอบแต่งงานค่ะ
อ๋อ
อันนี้พี่ให้ตักเนาะ
<laughs>
<laughs> 10 ปีแล้วเนาะ
สุขสันต์วัน Happy Anniversary จ้ะ
เป็นภาษาไทยพูดว่าอะไรคะ
ครบรอบวันแต่งงาน สุขสันต์วันคล้ายวันแต่งงานที่เราแต่งงานกัน
เราเป็นคนไทยต้องพูดภาษาไทยสิ
เมื่อ 10 ปีที่แล้วจ้ะ
โอเค หอมมาก
2556 นะ
ขอบคุณค่ะ
เรายังรักกันเหมือนเดิม
ขอบคุณค่ะ
ดอกใหญ่ด้วย
ได้ดอก ขอบคุณนะคะ นั่งทานดินเนอร์กันช่วงเช้านะคะ
น่า
หลังจากส่งลูก
ใช่เพราะว่าพรุ่งนี้คุณตั๊กจะไป ปฏิบัติธรรมเอาบุญ
จะไปเอาบุญให้คุณแม่
ให้คุณแม่ให้ตัวเองให้ครอบครั่ว
ใช ขอบคุณนะ กราบ รักเขาเปล่า ต้องรักเขามากๆเลยนะ
ใช่ ใช่
<laughs>